Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ นี่นะตูบอุ้ยจีนคาเฟ่นะเป็นร้านกาแฟนะ ทางก่อนขึ้นไปสันป่าเกี๊ยะนะก็อยู่ก่อนขึ้นไปนะ เนี่ยกาแฟสดและชานะเขาจะมีบริการกางเต็นท์ด้วยนะเดินป่าด้วยนะ คือจะเป็นนะนี่เนี่ย ร้านกาแฟ ข้างบน จะเป็นชา
Save our energy for holidays. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, week was dragging by.
ก็กินกาแฟ ท่ามกลางธรรมชาตินะ พอดีวันนี้เราแวะ ขาลงนะไม่ได้แวะตอนขาขึ้นเนาะ ก็ขาขึ้นเรารีบ แต่เล็งไว้แล้วนะว่าต้องมาก็นี่ก็ แวะตอนขาลงมานะ มาแวะ เติมพลังชาร์จพลังกันก่อนก็ได้นะ <laughs> ทั้งขาไปขากลับนะแวะได้ทั้งสองขาเลยนะ นี่เป็นต้นส้มนะ บรรยากาศ ร่มรื่นนะ ลมเย็นๆนะลมเย็นๆ อากาศก็เย็นๆนะตอนนี้ประมาณ เกือบจะ11 โมงนะเกือบจะ11 โมงเช้าแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็น ป่า เป็นดอยนะ
Lying in bed and locking the door. What's one morning laying up and sleeping on a Sunday?
ในบรรยากาศนี้นะ ร้านน่ารักน่ารัก
And when we want a Sunday, you know we can pull it from the window pane. Save our energy for holidays.
ก็ทริป สันป่าเกี๊ยะเนี่ย มาแวะ กินกาแฟกันแป๊บหนึ่ง
We want a sun ray. You know we can pull it from the window pane. We can save our energy for holidays. Stay a minute or just wait until Monday.
ตูบอุ้ยจีนณปางหาง
Can we just stay in bed and watch the world go?
มีนักท่องเที่ยวแวะตลอดนะ สำหรับ คลิปนี้นะไปกันก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปที่ไหนกันอีกนะ ไปละบ๊ายบาย